หลวงพ่อประเทือง ตะกรุดปลากระป๋อง เครื่องรางสายเหนียว หลวงพ่อประเทือง อติกันโต วัดด่านเจริญชัย จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องในด้านพุทธาคมคงกระพันชาตรี จนได้รับสมญานามว่า เสกแล้วสับ เนื่องจากท่านจะทำการสักยันต์แล้วใช้ดาบฟัน หรือสับทันที เพื่อพิสูจน์ความขลัง ประวัติและเส้นทางสู่การธุดงค์ หลวงพ่อประเทืองมีชื่อเดิมว่า ประเทืองยืนยง เกิดวันที่ สอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จังหวัดลพบุรี ท่านบวชครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ที่วัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ ก่อนจะลาสิกขาไปเป็นทหาร และกลับมาบวชอีกครั้งเมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี ที่วัดโนนทอง ท่านได้ศึกษาธรรมะจากหลวงพ่อเล็ก วัดโพทอง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หลังจากนั้นได้ออกธุดงค์และศึกษาวิชาอาคม จากอาจารย์บุญลือ ฆราวาสเชื้อสายเขมร กำเนิดตะกรุดปลากระป๋อง ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อประเทืองได้ตั้งสำนักสงฆ์ด่านเจริญชัยขึ้น และได้สร้างโรงเรียนให้เด็กๆในหมู่บ้าน ด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว แต่เนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอ ท่านจึงนำตำราการสร้างวัตถุมงคล จากโยมคนหนึ่ง มาสร้างตะกรุดเพื่อนำเงินไปสร้างโรงเรียน ในช่วงแรกที่ทำการจารตะกรุดตามตำรา ปรากฏว่ายิงไม่ออกสองดอกจากทั้งหมดสามดอก แต่เมื่อจารอักขระครบตามตำรา ตะกรุดก็ยิงไม่ออก ต่อมาท่านได้เดินทางไปที่วัดหนองกระสัง จังหวัดลพบุรี และได้มอบตะกรุดที่จารเองให้กับนักเลงขี้เมาสองคน เพื่อทดสอบ นักเลงทั้งสอง ลองยิงดู ปรากฏว่าปืนไม่ออก แต่พอลองยิงขึ้นฟ้ากลับมีเสียงดังสนั่น ตั้งแต่นั้นมาตะกรุดของหลวงพ่อประเทือง ก็เป็นที่กล่าวขานถึงพุทธคุณ ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยความต้องการที่จะนำเงินไปสร้างโรงเรียนให้สำเร็จ ท่านจึงนำวัสดุหลากหลายชนิดมาใช้ในการสร้างตะกรุด เช่น แผ่นทองแดง ตะกั่วป่า และแม้กระทั่งกระป๋องนม หรือฝาปลากระป๋อง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อตะกรุดปลากระป๋อง ในที่สุดเงินที่ได้จากการสร้างตะกรุด ก็เพียงพอที่จะทำให้โรงเรียนสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อประเทืองมรณภาพด้วยโรคชราในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี